สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชม วิธีการแยกต้นละอองดาวนะคะ ที่เป็นต้นเบี้ยต้นเล็กต้นน้อยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกมาลงกระถางนะคะ เพื่อที่จะให้เขาต้นใหญ่และเป็นพุ่มสวยได้ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีกันค่ะ ถ้าเราเอาใส่ไว้อย่างนี้พอเวลาเขาโตเขาก็จะเบียดกับต้นอื่นนะคะ แล้วก็ ต้นที่เขาใหญ่กว่าเขาก็อาจจะแย่งอาหารกันและทำให้ต้นเล็กที่อยู่ใต้ร่มเงาและไม่ค่อยได้รับแสงแดดนะคะ อาจจะตายได้ในที่สุดนะคะ อย่างอันนี้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเราแยกออกมาต่างหาก ต้นเขาก็จะโตไวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เกิดจากเมล็ดนะคะ ถามว่า เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าเขาเกิดจากเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ วิธีการดูนะคะ มันก็จะเหมือนกับต้นกล้าทั่วไปนะคะ เขาจะไม่ได้เป็นกิ่งนะคะ เขาจะเป็นแบบ ออกจากเมล็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีรากแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแยกลงกระถางไว้นะคะ วิธีแยกนะคะ เราก็จะเตรียมดินเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆ ขุดเอามาทั้งดินค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีราก พร้อมดินมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะรากเขา แล้วเราก็ ทำรูให้เขา แล้วก็ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ต้นละอองดาวสวยๆแล้วค่ะ อีกหนึ่งต้น ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเอา ขุยมะพร้าวหรือกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ โปะหน้าดินเขาให้เขา ชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ รักษาความชื้นให้เขานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำ ให้เขานะคะ ถ้าเราแยกกล้าแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องอบถุงนะคะ เราสามารถปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดรากเขายาวมากจนทะลุกระถางแล้ว เราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้เขาเติบโตเป็นต้นใหญ่และพุ่มใหญ่ต่อไปในอนาคตนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้นละอองดาวสวยๆนะคะ ได้เพิ่มอีกแล้วนะคะ 1ต้นจาก เมล็ดที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่เขาก็สวยได้นะคะ ส่วนต้นเล็กๆที่อยู่ในกระถางฝั่งทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อย เดี๋ยวเราจะให้เขาโตกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการแยกใส่กระถางแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิธีการแยกต้นละอองดาวที่เกิดจากเมล็ดไว้เพียงเท่านี้นะคะ และสิ่งสำคัญสุดท้ายนะคะ พอเราเอาต้นกล้าไปแล้ว เราก็อย่าลืมเอาดินกลบลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ให้ต้นใหญ่ที่อยู่ รากเขาไม่แห้งนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ